ชาวโลกที่รักทั้งหลาย พวกคุณต่างก็มีความสามารถที่จะทำให้เกิดความแตกต่างได้ และยังมีศักยภาพที่จะห่อหุ้มดาวเคราะห์โลกด้วยแสงสว่างของพวกคุณอีกด้วย อีกทั้งยังมีความสามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบโลกใบนี้ และสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับมวลหมู่มนุษยชาติ และทุกสรรพชีวิตบนดาวเคราะห์โลกใบนี้ได้ ภายในพริบตา หากพวกคุณทุกคนพร้อมใจกันส่งกระแสความคิดที่เปลี่ยนไปด้วยความรักออกไป เพราะเมื่อพวกคุณสามารถคงความคิดและความรู้สึกของความรักนี้เอาไว้ได้อย่างต่อเนื่อง พวกคุณก็จะกลายเป็นความรัก และเมื่อใดที่ภายในความสั่นสะเทือนของพวกคุณ มีแต่ความรักเท่านั้น ไม่มีอย่างอื่นเจือปน เมื่อนั้นมันก็จะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกคุณอีกต่อไป และยังจะทำให้พวกคุณได้กลับไปสู่สภาวะแห่งความเป็นตัวตนที่แท้จริงของพวกคุณเอง กลับไปสู่สภาวะแห่งความรัก กลับไปสู่สภาวะแห่งความเบิกบาน กลับไปสู่สภาวะแห่งความสงบสุข กลับไปสู่สภาวะแห่งความสอดคล้องกลมกลืน กลับไปสู่แหล่งกำเนิดของตัวพวกคุณเอง ซึ่งก็คือ ความรักที่อยู่ในหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณ ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่พวกคุณควรทำก็คือ หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วจงกลายเป็นความรัก ซึ่งในมิติที่ไร้กาลเวลานั้น มีพวกคุณหลายคนที่ได้รับชัยชนะจากศึกอันหนักหน่วงรอบด้านไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนการปรากฏออกมาซึ่งชัยชนะสู่ระนาบในทางกายภาพที่พวกคุณจะได้รับ ที่พวกคุณได้ตั้งตารอคอยอย่างใจจดใจจ่อ เพื่อที่จะได้รับรู้ว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆ ก็จะปรากฏให้พวกคุณได้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วในไม่ช้านี้ ดังนั้นช่วงนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษของพวกคุณ ซึ่งพวกเราก็ได้มาอยู่ที่นี่แล้ว เพื่อคอยให้ความช่วยเหลือ และคอยกระตุ้นเตือนให้พวกคุณขยายความรัก ที่สถิตอยู่ในหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณให้กว้างไกลมากยิ่งขึ้น เพราะมันคือทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มีอยู่ และเป็นอยู่ อย่างแท้จริง